เรียกว่ากายคตาสติหนึ่ง อานาปานสติหนึ่งคือเรื่องสติทั้งนั้นนะครับ สติที่เป็นไปในกาย รู้อยู่ให้กำหนดรู้อยู่ในกายอย่าให้มันออกนอกกายเรียกกายกายคตาสติ คือสติที่เป็นไปในกาย แล้วก็อย่างที่เรากำหนดยกมือเคลื่อนและรู้ตัวนี่นี่คือกาย กายคตาสติจริงๆแล้ว แล้วก็เมื่อกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกก็นี่ก็เป็นอานาปานสติ ที่ผมแนะนำเรื่องเคลื่อนมือมากๆก่อนนี่ไม่ใช่อะไรอื่นนะครับเพราะว่า ถ้าความรู้สึกตัวเราอ่อน พอไปนั่งอานาปานสติเข้าง่วงและหลับในครับ แล้วไปไม่รอดครับในในในที่สุดคือไปไม่รอด มันอาจจะดูสบายพักหนึ่งเท่านั้นเอง แจ่มใสพักหนึ่งเดี๋ยวก็เริ่มเริ่ม ภาษาภาคใต้ก็เรียกเชื่อมเชื่อม คือเริ่ม เริ่ม เริ่มซึมซึมซึมกระทือเข้าในสุดก็ กลายเป็นการนั่งหล่อเลี้ยงโมหะไว้นั่นเอง ในการเจริญสมาธินี่ครับ ถ้ามันไม่เป็นสมาธิที่ถูกต้อง มันก็เป็นสมาธิที่ไม่ถูกต้องทันที จริงไหมครับ เมื่อมันไม่เป็นน้ำที่ใสสะอาดบริสุทธิ์มันก็กลายเป็นน้ำซึ่งไม่สะอาดบริสุทธิ์ทันที นั้นพอเรานั่งสมาธิไปสักพักหนึ่ง ตัวสมาธินี่กลายโมหะทันทีเลยนะครับ เพราะสมาธิซึ่งซึ่งไม่มีสภาพรู้ตัวตื่นตัวนี้ มันเป็นเทือกเถาเหล่ากอของโมหะ คนที่มีโมหะจริตคือคนเฉยๆนะครับไม่ค่อยขี้โกรธเหมือนกันที่จริงนั่นเป็นโมหะ ดังนั้นศรัทธาก็ดีสมาธิก็ดีเป็นฝักฝ่ายของโมหะโดยมันเป็นพลัง ดังนั้นเราต้องมีเชื้อของความรู้อยู่ พลังนั้นจึงจะมีประโยชน์จริงไหมครับ ธรรมดาว่าขวานนะครับด้านหนึ่งนี่จะคม ด้านสันจะทื่อ ถ้าเราใบมีดโกนที่บางแต่ว่าคมมากๆไปฟันท่อนซุงนี่ผมว่าทำไม่ได้ ดังนั้นเราต้องใช้ขวาน เพราะว่ามันมีน้ำหนักด้วยและมันมีความคมด้วย ความคมนั้นเปรียบด้วยความความรู้ครับสติที่จะกำหนดรู้อยู่นี้ ทีนี้เมื่อสติต่อเนื่องกันขึ้นมันก็เกิดกำลังขึ้นครับ เหมือนกับสันขวานซึ่งรวมที่จริงคมกับสันมันอันเดียวกันใช่ไหมครับเนื้อเดียวกันนี่แหละ แต่ด้านหนึ่งมันเสี้ยมมาแหลมมา ดังนั้นเมื่อเรารู้ตัวดีนะครับมีสติมีสมฤดีมีสัมปชัญญะดี ตอนนั้นเราก็เฝ้าดูตัวเองนะครับ ไอ้ไอ้เครื่องมือที่จริงเป็นองค์ประกอบเล็กน้อยเข้าใจไหมครับผมบอกแล้วว่ากรรมวิธีทุกชนิดเป็นสิ่งชั่วคราว เราเร้าเตือนมันเพื่อไม่ให้เผลอตัวเท่านั้นแต่ว่าจะไปสนใจมันเข้ามันไม่สำคัญอะไรครับ สำหรับบางคนที่สติดีแล้วไม่ต้องทำก็ได้ครับ ไม่จำเป็นต้องทำก็ได้ก็นั่งดูตัวเองอย่างนี้จิตคิดไปก็รู้อยู่นี่แหละ กระพริบตาอยู่หายใจเข้าหายใจออกอยู่ หรือไอ้ความรู้สึกตัวที่ ที่ปรากฏอยู่นะครับ คือการงานของรูปและนามที่กำลังทำร่วมกันอยู่ กายก็เคลื่อนไหวไปมาครับถึงต่อให้เรานั่งนิ่งก็เคลื่อนไหวเช่นต้องหายใจเข้าหายใจออก ท้องก็พองยุบก็ดูเล่นๆไปอย่างนั้นนะครับ ส่วนจิตก็มีการงานของมันคือคิดนึก มันเคลื่อนไหวอยู่แล้วครับ ดังนั้นเราเฝ้าดูเข้าไปเฝ้าดูเข้าไป เมื่อเฝ้าดูอย่างนี้อย่างต่อเนื่องผมเน้นคำว่าต่อเนื่องเพราะถ้าไม่ต่อเนื่องไม่เป็นสมาธิครับ แล้วเราดูเห็นแป๊บเดียวก็เลิก ไอ้นี้เป็นสติ ผมได้ยินพูดกันมากครับเดี๋ยวนี้เรื่องสติ ทางทีวีไม่เพียงแต่พระสงฆ์นั้นนะครับ พวกผู้อำนวยการที่พูดเน้นเรื่องสติมากแต่ฟังฟังดูมันมันไม่ใช่สติครับ แล้วก็ บางแห่งพูดว่าเจริญสตินั้นหลุดพ้นได้ไม่จริงครับ ไม่ว่าเองครับ สติไม่ได้ทำหน้าที่หลุดพ้นตรงข้ามสติมันทำหน้าที่ติดด้วยซ้ำไป เหมือนที่ผมบอกว่าเวลาเราโกรธเราก็รู้ตัวโกรธแต่นั่นก็ติดอยู่ตรงนั้นครับ มีพุทธภาษิตตรัสว่า สตินั้นเป็นสิ่งที่ดี แต่สตินั้นละเวรไม่ได้ เข้าใจไหมครับ สตินั้นมันเป็น เปรียบเสมือน ทำนบซึ่งกักน้ำไม่ให้ไหลเท่านั้นนะครับแต่การที่จะเอาน้ำไปเข้าเลือกสวนไร่นานั้น อีกประเด็นหนึ่ง ตัวที่ละจริงๆคืออริมัคคญาณครับคือที่จริงคือปัญญา เมื่อเราปฏิบัติเจริญสติเรื่อยๆนะครับเหมือนเราสะสมน้ำทีละหยด เมื่อสะสมคำว่าสะสมน้ำเราต้องรู้ว่ามีช่วงซึ่งน้ำแห้งด้วยครับ ถ้าเราหยดไปหยดหนึ่งในในโถหรือในแก้วแล้วทิ้งครึ่งชั่วโมงเนี่ย ไม่มีสักหยดจริงๆนะฮะ มันระเหยหมด ดังนั้นหยดหนึ่งหยดแล้วก็อีกหนึ่งอีกหนึ่งน้ำทีละหยดทีละหยดทีละหยดมันเกิดเป็นน้ำเป็นจำนวน ปริมาณที่มากแล้วก็ มีมีพลังขึ้นมาแล้ว นั่นคือสมาธิ เมื่อตอนที่เราเจริญสติเรารู้สึก ตั้งสติขึ้นมาที่นี่ กิจของมันคือละความไม่รู้สึกตัวเท่านั้นนะครับมันละอย่างอื่นไม่ได้ ต่อเมื่อมันสะสมตัวมันเองมากขึ้นต่อเนื่องขึ้นมันก็ แปลเป็นพลังชนิดหนึ่งเรียกว่าสมาธิคือความตั้งมั่น มันทำหน้าที่ละความซัดส่ายของจิต คือหน้าที่และกิจของมันเนี่ยต่างกัน ทีนี้เมื่อสมาธิพอเพียงนะครับมันเกิดเห็นรูปเห็นนามนะครับ มันเห็นนี่กายอย่างนี้ไอ้นี่จิต ไอ้นี่เป็นรูปไอ้นี่เป็นนามเลยนะไอ้นี่ปัญญาเกิดนะครับ หรือเห็นเห็นความคิดคิดนึกไปนี่ก็เห็นอยู่ เราเห็นสภาพซึ่งไม่ได้คิด สภาพท้วนๆนะฮะ อย่างนี้ครับ เรียกว่าเมื่อมีพลังของสมาธิพอเพียง ปัญญาก็เกิด เมื่อปัญญาพอเพียงก็ชื่อว่าบรรลุถึงสัมมาทิฏฐิ ผมได้กล่าวไว้ครั้งแล้วนะครับว่าสัมมาทิฏฐิเกิดไม่ได้โดยการนั่งฟังมันเฉยๆ เรียนจากตำรานะครับ องค์ประกอบของสัมมาทิฏฐินั้นคือหนึ่ง ได้ยินผู้อื่นอธิบายขึ้น ภาษาพระเขาเรียกปรโตโฆสะ คือผู้อื่นโฆษณาขึ้น องค์ที่สองที่สำคัญมากก็คือโยนิโสมนสิการ ที่จริงโยนิโสมนสิการคือสติ คือได้ยินแต่ว่าตัวเองมีสติด้วย ถ้าสติอ่อนแม้สิ่งนั้นจะพูดเรื่องสัมมาทิฏฐินี่คนนั้นไม่ไม่ไม่เข้าถึงสัมมาทิฏฐิ ไม่ใช่ว่าเราจำได้ว่ามีความกตัญญูรู้คุณคนเชื่อว่าพระอรหันต์มีจริงเชื่อว่าทานมีผล แล้วนั่นคือสัมมาทิฏฐินั่นไม่ใช่ครับ อันนั้นเป็นทฤษฎีเท่านั้น เพราะเราเรียนรู้เรื่องอริยสัจทุกข์มีเหตุตรงนั้น นิโรธมรรคอย่างนั้นอย่างนั้นนั้นและชื่อว่ามีสัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐินั้นเป็นชื่อของการหยั่งเข้าไปถึงธรรมะ การเข้าถึงกระแส นั่นแหละจึงจะเป็นสัมมาทิฏฐิบุคคล อีกชื่อหนึ่งที่เรียกทิฏฐิสัมปันโนคือทิฏฐิที่สมบูรณ์ มีทัศนะที่สมบูรณ์หมายถึงชื่อของพระโสดาบันครับ ดังนั้นผมบอกไม่จำเป็นเลยที่ต้องเรียนอะไรมากมายครับ ที่จริงพระปริยัติทั้งหมดเพียงปลุกเร้าศรัทธาของเรา ให้ปฏิบัติ ดังนั้นเราเจริญสติให้มากมีสติมากแล้วสิ่งที่ได้ยินได้ฟังเนี่ย ก็จะเด่นชัดขึ้น เข้าใจได้ นะฮะ เอาละวันนี้ลอง ภาวนานะครับ นี่ทดลองนะทดลองนั่งกำหนดลมลมปราณนะครับ แต่จำไว้ว่าทุกครั้งที่เข้าต้องรู้ แล้วไม่ใช่รู้โดยคำพูด ไม่ใช่พอหายใจเข้าก็พูดว่าเข้าหนอ อย่างนี้กำลังล้อตัวเองเล่นครับดีเหมือนกันแต่ว่าผมผมไม่ไม่ ไม่สนับสนุนในที่นี้นะฮะถ้าใครเคยทำก็ใช้ได้ครับแต่ว่า มันเป็นสองตอนอยู่คือมีมีคำพูดว่าหนอเข้าแล้วหนอแล้วทีนี้มันยุ่งละ ที่จริงนะครับอาจารย์ผู้แนะนำเรื่องนี้เขาไม่ได้เจตนาจะให้พูด คือเพียงรู้เท่านั้นครับ เข้าก็รู้ อย่าพูดเหมือนที่ผมพูดผมมีหน้าที่ต้องพูดตอนนี้เข้าใจไหมครับ แต่ตอนหายใจเข้าก็รู้ ออกก็รู้ เข้าก็รู้ ออกก็รู้ ทำเล่นๆครับ ถ้าเอาจริงมันจะลำบากมากๆเลย อาศัยกระบวนการตามธรรมชาติครับ ค่อยๆสังเกต ทำดีๆกับตัวเองไม่งั้นเดี๋ยวจะปวดหัวมึนหัวขึ้นมาเข้าใจไหมครับ อาการปวดหัวมึนหัวตะครั่นตะครอจากการปฏิบัติเป็นวิบากกรรมครับ คือเป็นนิสัยซึ่งเราชอบทำอะไรแบบ อีลุ่ยฉุยแฉกกับตัวเองครับ ชอบมักง่ายชอบทำโน้นตามใจอารมณ์แล้วมันส่งผลเมื่อเมื่อเราจะมาทำอะไรง่ายๆตามธรรมชาติทำไม่ได้ เข้าใจไหมครับ เหมือนคนที่ดัดจริตมากๆจะให้มีจริตตามธรรมชาติมันกลายเป็นสิ่งที่ยาก เข้าใจไหม นั่นมันเป็นวิบากครับเนื่องจากเราตามใจตัวเองตามอารมณ์อยู่ตลอด บัดนี้เรา ทำง่ายๆคือทำดีๆกับตัวเองเข้าใจไหมเราทำดีกับหมากับแมวเนี่ยเรารู้ใช่ไหมครับ คืออย่าไปคิดร้ายกับมัน ให้อาหารมันแล้วอย่าไปเตะมันเข้าหรือไปดีดหูมันเข้า เนี่ยเราทำดีๆกับมัน ทำดีๆไม่ใช่ไปจุ้นจ้านกับมันนะ คืออย่าไปยุ่งกับมันครับ เราอยู่ของเราแล้วเราอย่าไปก็เห็นเห็นมันอยู่เรียกว่าเราทำดีๆกับมัน ที่นี่ก็เหมือนกันครับ ทำดีๆกับตัวเองให้มากๆ เอาละลองดู ตั้งกายให้ตรงครับ หลับตานั้นไม่ดีครับให้หลีตาลงครึ่งหนึ่ง ถ้าดูปลายจมูกนั้นไม่ดีครับตึงเครียดมากๆเพ่งนี่มันไม่สบายครับ หลีตาดูพื้นก็ได้แต่อย่าไปดูอะไรครับ สมมติมันเผลอไปหลับตา มันเองนะมันหลับเองก็ช่างมัน มันหลับตานะไม่ใช่หลับจริงๆนะหลับตาทีนี้สมมติว่ามันเกิดอาการซึมๆง่วงๆกันลืมตาขึ้น แสงสว่างจะช่วยได้ จากอาการลืมตาเนี่ยครับ เมื่อมันมันมันหลีลงเองนั้นใช้ได้ทีเดียว เขาจะรวบรวม ร่างกายในท่าที่เหมาะสมนะ แล้วก็ตักเข้าใจไหมครับ คือต้องรวบรวมกำลังกายครับ ทิ่มดินเข้าไปตักโยนไป ถ้าเขารวบรวมไม่สำเร็จเช่นเขาเป็นไข้ ก็รวบรวมไม่ได้เข้าใจไหมครับ ทีนี้เวลาทำสมาธินี่เหมือนกันคือเรารวบรวบรวมความรู้สึกทั้งตัวครับ รวบรวมความรู้สึกทางจิตใจทั้งกายทั้งใจนี่มาประมวลเข้ามา เข้าใจไหมฮะ รวบรวมความรู้สึกเก็บมาให้ได้เข้าใจไหมครับเหมือนกับว่าของมัน กระจายอยู่หลายสิ่งเนี่ย เราก็รวบรวมเข้ามาในห่อชายพก ห่อแล้วก็รวบ เข้าใจไหมครับแล้วก็หิ้วไปตลาด หมายความพอรวบรวมได้แล้วเนี่ย เราก็จะใช้พลังความรู้สึกตัวเนี่ย ดูกระแสความคิด ความรู้สึกตัวแต่ถ้าเราจ้องดูความคิดมันจะไม่คิดจริงไหม ลองเดี๋ยวนี้ก็ได้ลองดูนะครับอ้าวทุกคนดูความคิด มันก็หายหัวไปเลยเข้าใจไหมครับ แต่ถ้าเราไม่ดูเดี๋ยวมันรู้สึกมีอะไรคิดผ่านๆใช่ไหมเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องโน้นเรื่องนี้แล้วซ้ำเหมือนกับแผ่นเสียง ตกร่อง บางทีเรื่องเดียวคิดไม่รู้กี่สิบวัน พอหันไปดูมัน หายไป เพราะอะไรรู้ไหมครับที่พอหันไปดูแล้วความคิดหายไป เพราะว่ามันกลายมาเป็นผู้ดู ผู้ดูนี่เป็นความคิดหนึ่งเข้าใจไหมครับ วันนี้มันย้อนมาอยู่ที่ท้ายทอยของเราแหละมันกลายเป็นตัวผู้ดูก็เรากำลังคิดว่าเราจะดูความคิดยังไงครับ เห็นไหมครับ นั้นเรากำลังคิดว่าเอออันไหนเนาะความคิดมันเล่นกันมาที่นี่เสร็จแล้ว เข้าใจไหมครับ ดังนั้นมันจึงจึงลำบากมากครับแต่เราเพียรทำอย่างนี้รวบรวมความรู้สึกตัวเฝ้าดูความคิด ถ้ารวบรวมแบบนิ่งอย่างนี้มันบล็อกความคิดเห็นไหมครับแต่มันสบายดีใช่ไหมมันจะไม่เห็นความคิด ดังนั้นเราต้องเคลื่อนไหว แต่ก็เคลื่อนไหวแบบเพื่อรวบรวมความรู้สึกตัว ทีนี้พอเคลื่อนไหวเนี่ยมันมีทีเผลอ มันคิดพอคิดเราพอดูมันมันหาย อ้าว เราดูดูมันหายหายเพราะว่าเราเผลอมันคิด ทำอย่างนี้นะฮะ มันจะมาถึงวันหนึ่งครับที่ ผู้ดูเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ความคิดอีกแล้ว เป็นเพียงความรู้สึกล้วนๆท้วนๆแล้วก็เห็นกระแสความคิดไหลไปอีกทางหนึ่ง แตกเป็นสองเข้าใจไหมครับ พอแตกเป็นสองนี่เราจับได้แล้วครับคือเรารู้สึกว่า เฮ้ยเราไม่เกี่ยวความคิด เมื่อคนสองคนในร่างเดียว ความคิดก็ยังมีอยู่แต่มันไม่ติดกันเข้าใจไหมครับ มันไม่ติดกันเลย หรือบางทีติดกันแต่มันหลุดง่ายหรือบางทีไม่ติดกันเลยคล้ายๆน้ำกับน้ำมันครับเราเอาน้ำกับน้ำมันเนี่ย เทใส่ในในในขวดแล้วเขย่ามันก็เกิดการงานใช่ไหมครับ เกิดการงานแต่ว่าพอเราหยุดมันก็แยกตัวกันทันที ทีหลังเราคิดอะไรสนุกครับ คิดเรียนหนังสือคิดอะไรแต่พอเสร็จเรื่องนั้นมันแยกกันทันที มันกลับมาปกติตัวนี้ เหมือนกับคนไม่มีความคิดครับ แต่ถึงเวลาก็คิดได้คิดดี เข้าใจเป้าหมายของเราหรือยังครับ พอคิดได้คิดดีโดยไม่เป็นทุกข์กับความคิดคนเราก็สบายเท่านั้นจริงไหมครับ แต่ถ้าไม่มีความคิดเลยมันท่อนไม้ครับ เรามีชีวิตอยู่ไม่ได้ เพราะเราต้องใช้ความคิดทำมาหากินเรียนหนังสือสอนหนังสือจริงไหมครับ แต่ปัญหาคือว่าพอเราใช้ความคิดแล้วเราเรานอนไม่หลับคือ ไม่อยากคิดมันก็คิดยุ่งเลยทีนี้เห็นไหมฮะ เดินก็คิดนั่งก็คิดทีนี้แทนที่เราจะเป็นฝ่ายคิดมันกลับเล่นงานเราอะไรเนี่ย เมื่อความคิดมัดตัวคนนั้นเอา เข้าใจดีแล้วใช่ไหมครับวันนี้ปฏิบัติให้มากๆครับ ผมก็ ชูจี้ใช่ไหมครับสำหรับบางคนปฏิบัติมากๆเมื่อไม่ปฏิบัติจะไม่รู้ สิ่งที่รู้แล้วจะเลือนหายไปอย่างรวดเร็วเข้าใจไหมครับ สิ่งที่เข้าใจเนี่ยจะจะเลือนหายไปอย่างรวดเร็ว แล้วจะไม่มีประโยชน์เลยครับในการที่เราพบปะกันสามสองสามวันนี้ ต้องปฏิบัติมากๆครับต้องปฏิบัติให้ถึงจริงๆเมื่อปฏิบัติถึง จริงๆแล้วเนี่ย จึงไอ้สิ่งที่พูดพูดฟังฟังเนี่ยจะไม่หายไปไหนครับ คือมันจะอยู่ แล้วไม่ได้เกี่ยวกับคำพูดของผมด้วย คือมันเรื่องเกี่ยวกับทุกคนนี่แหละ มันจะอยู่ตลอดเวลาจนกระทั่งสิ้นลมหายใจนะครับเพราะว่าเรามีชีวิตอยู่นานเพียงใดไอ้ธรรมชาติก็อยู่อย่างนั้นใช่ไหมฮะ อืม มีคนหนึ่งผมแนะให้ปฏิบัติแกก็ทำเล่นไปทำเรื่อยๆนะฮะ ก็ไม่เข้าใจทีหลายเดือนมาก ไอ้บทที่แกจะจับได้ขึ้นมานั่นก็แปลกดี คือจะเปิด ลูกบิดห้องน้ำครับพอเอื้อมมือเกิดรู้สึกตัวขึ้นมาทันตรงนี้ครับคือความรู้สึกตัวมันวุบลงไปนี้ ก็จับได้อ๋อความรู้สึกตัวคืออันนี้ นี่ลำดับต้นเท่านั้นนะครับไม่ไม่ที่จริงรู้เท่านี้มันยังไม่เปลี่ยนแปลงอะไรมากมายนะแต่ว่าเข้าใจดีแล้วลืมไม่ได้แล้ว คือมันวุบเข้าไปที่ใจนะครับใจกับกายนี่มันสัมพันธ์กันหมดนะครับ ดังนั้นเราปฏิบัติมากๆเวลาได้ยินเสียงกริ่งโทรศัพท์ พอยื่นไปก็รู้ตัวครับ หยิบมาก็ ก็คือเรากำลังปฏิบัตินั่นเองเข้าใจไหมครับ แต่จุด ถึงวันเวลาขณะที่จะเข้าใจแท้ถึงขนาดยกระดับชีวิตนั้นเรากำหนดไม่ได้ เราเราไม่สามารถกำหนดได้เมื่อไหร่คนไหน รู้วันไหนนี่กำหนดไม่ได้ครับบางคนอาจจะรู้เร็วก็ได้บางคนรู้ช้าก็ได้ แล้วแต่เรื่องราวนะฮะ บางคนฉลาดมากอาจจะรู้ช้าก็ได้ครับเพราะฉลาดคิด บางคนไม่เคยคิดอะไรอาจจะรู้เร็วก็ได้อย่างกรณีพระโมคคัลลานะนี่ท่านรู้เร็วมาก แต่พระสารีบุตรนั้นนานเพราะว่าท่านฉลาดมากมีปัญญามากก็คิดเก่งคิดเก่งก็รู้ช้า จริงไหมครับ ว่าเรื่องรู้ ธรรมะนี่ไม่เกี่ยวกับเรื่องฉลาดหรือเรื่องโง่ครับ มันเกี่ยวกับว่ามันทำถูกเรื่องขึ้น พระเจ้าอุปมานี้นะครับว่า ปฏิบัติธรรมะนี่เราต้องการหลุดพ้นก็ได้ไม่ต้องการก็ได้ครับ แต่ถ้าทำถูกมันจะมันจะไปตามเรื่องเอง ท่านอุปมาเหมือน คนอยากจะกินนมวัว คนหนึ่งอยากกินนมวัวแล้วก็ อยากกินนมวัวมากแต่ไปรีดเอาที่เขาของมันเพราะไม่รู้จักว่านมมันอยู่ที่เต้า เดี๋ยวรีดทั้งวันก็ไม่ได้กินใช่ไหมครับ แต่คนหนึ่งไม่ไม่ได้ตั้งใจจะกินนมวัวแต่มันตรงมาที่เต้านมวัวแล้วก็รีดออกมาในสุดก็ได้กินจนได้ นั้นพอเราทำถูกเรื่องขึ้นมานะครับผลจะปรากฏตามลำดับ แม้ว่าเราอยากจะปฏิบัติธรรมะมากนะครับเป็นคนวัดคนวา หรือแม้แต่บวชนานแต่ว่าทำไม่ถูกครับ อยากจะบริสุทธิ์หลุดพ้นแต่มันทำไม่ถูกอยู่เรื่อยอย่างนี้ก็นาน ดังนั้นคนบางคนนะครับ ดูๆแล้ว ถ้าคนทั่วไปตัดสินคล้ายๆไม่แฟร์เลยไม่ยุติธรรมเลยคนนี้มันเก๊กมาเลยเกเรมากๆเลยอยู่สองวันเกิดเข้าใจอะไรดีกว่าเรา เราก็ไม่ไม่พอใจ คล้ายๆธรรมชาติไม่ยุติธรรมเลยที่จริงธรรมชาติยุติธรรมมากๆครับ แต่เราไม่เข้าใจนะครับว่าธรรมะนี่มันไม่เกี่ยวกับเรื่อง ที่จริงไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องดีเรื่องชั่วด้วยซ้ำนะฮะ เหมือนที่เรามายกมือนี่ มันไม่ดีไม่ชั่วอะไรกับใครเข้าใจไหมครับ บางทีคนดีมากๆเนี่ยรู้ธรรมะช้า คือติดดีครับ ติดดีเข้าใจไหมครับ ตัวเองไม่สูบบุหรี่ไม่กินเนื้อเห็นเพื่อนมาโมโหมันก็เลยติดโมโหอยู่นั่นแหละ เรียกว่าติดดีครับยึดถือมากเกินไปเป็นปัญหาขึ้นมาอีกแล้ว ไม่ต้องพูดถึงเรื่องติดเลวนะ ติดเลวไม่ต้องพูดแล้วคือมันมันไปไม่ได้อยู่แล้ว แต่ติดดีนี่ก็น้อยเสมอไรครับ ผมเห็นเยอะคนติดดี ติดดีคือ จะปฏิบัติธรรมะทีต้องไปวัดนั่นนะ ต้องนุ่งขาวห่มขาวไม่งั้นปฏิบัติไม่ได้อย่างนี้ติดรูปแบบครับมันเลยไปไม่ได้อยู่เรื่อย สิ่งที่ผมแนะนี่เอาตรงๆครับ แบบมวยวัดรู้จักมวยวัดไหมเด็กเออนักศึกษารุ่นหลังอาจจะไม่รู้จักก็ได้ ใครใครไม่รู้จักมวยวัด ผมคิดว่าไม่รู้ อายุขนาดนี้ไม่ใช่ดูถูกนะ เพราะเดี๋ยวนี้มวยวัดมันก็จะมี ไม่ใช่รายการมวยที่เขาจัดชกในวัดไม่ใช่อย่างนั้นนะ คำว่ามวยวัดหมายถึงไม่มีกติกาครับ พอ เด็กวัดคนโตบอกว่า เอาเลยมันก็ซัดกันเลยแล้วไม่ต่อยลูกตาก็ได้ทำไงก็ได้ท้องก็ได้เอาทราย สาดเข้าไปในตามก็ได้อย่างนี้ก็เรียกว่ามวยวัด เวลาเราปฏิบัติเราทำอย่างนั้นครับ ทำแบบมวยวัด เอาเลย กติกาไม่มีครับรูปแบบไม่มี เวลากำหนดหมายปฏิบัติไม่มีเนี่ยเข้าใจไหม ทำอย่างนี้ไปเร็วครับ แล้วต่อให้คู่ต่อสู้เราเนี่ยตัวโตกว่า แต่ถ้าเราดับตะเกียงมันได้เราก็ชนะแน่จริงไหมตะเกียงหมายถึงลูกตามันครับซัดลูกตามันก่อนเลย ถึงตัวโตๆเนี่ยเรา ซัดลูกตามันแล้วมันสู้เราไม่ได้เข้าใจไหมครับ เข้าใจไหม ทีนี้ถ้าเปรียบทางธรรมก็แปลว่าอะไรคือลูกตามัน คือคือความไม่รู้ตัวนั่นนะครับ พอเราปฏิบัติรู้ตัวนี่เราซัดลูกตามันแล้วเข้าใจไหม นั่นเองครับง่ายนิดเดียวถ้าเราเข้าใจจริงๆเนี่ย <coughs> ตามธรรมดานะครับมนุษย์เรานี่จะ ร่างกายนี้เนื่องจากมันเป็นวัตถุธาตุ มันมีขนาดมีน้ำหนัก ดังนั้นมันจะสะสม ความเมื่อยขบ นั่งนานๆเดี๋ยวก็เมื่อยขบขึ้นมา เราต้องรู้จักวิธีที่จะปรับปรุงครับ คนโบราณเขาฉลาดมากๆเรื่องนี้ครับเขาประดิษฐ์คิดค้นวิธีที่ ลองเอามือสานที่ท้ายทอยนะครับลองทำช้าๆทำ แล้วทำดีๆกับตัวเองจะรู้สึกสบายมากๆ นะฮะ ยิ้มนิดๆกับตัวเองนะมันยิ้มกับคนอื่นนะ นะฮะจะรู้สึกสบายสบายเหมือนกับว่าเรานึกถึงตอนที่เราหิวข้าวนะเที่ยงเที่ยงอาบน้ำอาบท่าเสร็จ กินข้าวเสร็จพอเอนหลังเอามือสานท้ายทอยก็โอ้ยสวรรค์ นะฮะทำดีๆกับตัวเองเนี่ยคำนี้จำช่วยจำมันนะ เวลาเกิดเรื่องทุกข์น้อยใจใครเนี่ย ทำดีๆกับตัวเองไว้คือทำใจดีๆฮะ เอนหลังนะครับเหมือนกับนอนบนเปลยวนเนี่ย สบายเห็นไหมครับ ยืดขาไป ยืดขาไปง่ายๆครับยืดไป อย่าพยายามยืดให้ตรงจะได้ดูโก้มันไม่สบายนะ ถ้าขาเราโก่งก็โก่งนั่นแหละ ยืดสบายๆอย่างนี้แหละ แล้วค่อยๆโน้มตัวทำดีๆกับตัวเองนะอย่าอย่าหักโหมนะ ยืดไปเรื่อยๆยืดไปเรื่อยๆความ ความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นนั้นดีนะครับ ยืดไปเรื่อยๆ แล้วก็พักลงในท่านี้ครับ แล้วก็รู้สึกสบายดีเข้าใจไหมครับ เนาะเอาขานี้ งอเข้ามาขานี้เหยียดออกไป แล้ว เอา นิ้วชี้กับหัวแม่โป้งนี่ครับคล้องบ่วงเข้าตรงนี้ คล้องบ่วงแล้วก็ เอามือนี้ ผายออกไปทางนี้ แล้วโค้งตัวไปนะครับพร้อมกับโค้งมือไป สบายเห็นไหมครับ เรื่องง่ายๆนะครับเรื่องง่ายมากๆเลยวิธีที่ทำให้ตัวเองสบาย จำท่านี้ให้ดีนะครับ ผมคิดว่ามันสบายมากๆเลย สานท้ายทอยแล้วก็ หายใจเข้าด้วยครับหายใจเข้าช้าๆลึกๆ